คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ
กัน
พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทาง พระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบ ศรัทธาของคุณบางอ่อนโพธิศรีปัทมากุล ศรัทธาของคุณพัสนันพ้นไผ่และศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ แล้วขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ขอให้กุศลผลบุญนี้จงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณบุญยิ่งเนนจิบให้คุณบังอ่อนโพธิศรีปัทมากุลให้คุณพัสนันพ้นภัยและให้คุณสุชาดาโพเงินทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุภาพอัมพรรัตน์ศรัทธาของคุณนิตยดาเวชยานนท์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืน วันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวก่อนโน้นนะครับติดตามรับฟังได้เลยครับ
กันและกัน ด้วยการเบียดเบียนทรัพย์ของกันและกันด้วยการเบียดเบียนความรักของกันและกัน ด้วยการเบียดเบียนความจริงใจพูดจาโกหกหลอกลวงกัน ด้วยการเบียดเบียนตนเองด้วยน้ำเมาสุรายาเสพติดแค่ห้าประการนี้นะฮะ ผลมันออกมาเป็นไงครับ ฆ่ากัน การฆ่ากันหรือถูกฆ่า อันนี้ก็เป็นผลของบาปที่ทำไว้ นะถูกภัยพิบัติ ยึดหลักเลยยาที่สังวปเตพีชังตาที่สังละพระเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง สวดเลยนะฮะ สวดด้วยแปลด้วย สวดแล้วแปลและสาวไปหาความเป็นจริงนั่นแหละครับอารมณ์ของปัญญา และยอมรับซะว่าทุกข์อย่างนี้มันมาจากอะไร หว่านพืชไว้อย่างไรอ่ะ เออหว่านให้เขาต้องตาย หว่านให้เขาต้องพลัดพรากจากกันหว่านให้เขาต้องถึงความพิบัติด้วยยาพิษ หว่านให้เขาต้องถึงความวิบัติด้วยอาวุธ ให้เขาถึงความวิบัติด้วยน้ำด้วยไฟ ทำกรรมไว้อย่างไร ผลมันลงกับที่ทำไว้ไงแหละเพ้เลย เราจะไปทะนงตนไว้ชาตินี้เราไม่เคยทำบาป ถ้าเราไม่เคยทำความชั่วเราทำแต่ความดีทำไมจึงต้องมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ชาติมันไม่มีชาติเดียว เออเราจะไปเข้าใจว่ามันมีชาติเดียวมันมีหลายชาติ อ่าหลายชาติในแต่ละชาติ ก็มี ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสทำบาปทำความชั่วทำอกุศลไว้เยอะ ทำไว้เยอะแล้ว มันมาตามไม่ทันเราก็ประมาท พอมาตามทันเข้าเราก็ตัดพ้อต่อว่าชีวิตนี้ไม่เห็นจะมีอะไรดีทำความดีไม่เห็นได้ดีอ้าวไอ้ที่เขาก็ทำความชั่วกลับได้ได้ดีรวยเอารวยเอาเพราะคดเพราะโกงนั่นแหละครับ มิจฉาทิฏฐิเข้าครอบงำ ทำให้ไม่รู้ความเป็นจริงของชีวิต มัวเมาในชีวิตไม่รู้ความเป็นจริงก็รู้ผิดเข้าใจผิดไป เพราะฉะนั้น ให้เราได้เข้าใจเถอะครับ นะ พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ ผมว่าบทเนี้ยเอามาสวดทุกวันทุกวัน นะ สวดด้วยแปลด้วย และก็สาวหาเหตุ นะได้เหตุได้สาวไปหาผล หรือไม่ก็สาวผลมาหาเหตุตรงกันเพะ เพียงให้เรามีโลกทัศน์กว้างๆมองชีวิตเราไม่ใช่มีปัจจุบันอย่างเดียวอดีตก็มีมามาก อนาคตก็ยังมีมากทั้งอดีตอนาคตนับไม่ได้ นั้นปัจจุบันนี่เราต้องแลขวาแลซ้ายดูบ้างไม่ใช่จะดูแต่ปัจจุบันอย่างเดียวเพราะชีวิตมันไม่ใช่มีปัจจุบันอย่างเดียว อดีตของขันธ์ห้านับไม่ถ้วน อนาคตของขันธ์ห้าจะมีอยู่ต่อเราก็อีกนับไม่ถ้วนเหมือนกัน เกิดแต่ละภพแต่ละชาติ มีกรรม นะฮะมีกรรมทำกรรมดีก็เรียกว่ากุศลกรรม ทำบาปทำอกุศลทำความชั่วก็เรียกว่าอกุศลกรรม ถ้าลงทำกรรมดีก็มีผลของกรรมดีทำความชั่วก็มีผลของกรรมชั่วปัจจุบันนี้ก็รับผลทั้งกรรมดีรับผลของกรรมชั่วเรามีปัญญาอ่านซะอ้ออันนี้มันเป็นผลของบาป นะอ้ออันนี้เป็นผลของบุญ นี่แหละครับ เราก็จะได้ไม่ประมาท แม้บาปเพียงนิดหน่อยก็ไม่เอา ถ้ามีปัญญานะถ้าไม่มีปัญญาบาปนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ตรงไหนมีไหมบาปนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ไม่มีหรอกครับ อ่า เอ่อชั่วลัดนิ้วเดียวเนี่ยทำบาปนะลัดนิ้วเดียวนะ ผลของบาปก็ตามให้ผลถึงแสนโกฏชาตินะ ทำบุญชั่วลัดนิ้วเดียวผลของบุญก็ให้ผลถึงแสนโกฏชาติยุติธรรมไหมครับ ยุติธรรม แล้วถ้าเกิดเราชาตินี้กำลังรับผลบาปอยู่เราจะมาบ่นทำไมว่าฉันทำดีไม่เห็นได้ดี ทำดีไม่เห็นดีก็หาว่าไม่ได้ดี ทำดีไม่รู้ดีก็หาว่าไม่ได้ดี เจ้าดีตามกิเลส เพราะนั้นก็ให้เราเข้าใจนะ อ่า หนึ่งละทุกข์เนื่องจากกิเลสนะ สองทุกข์เนื่องจากผลของบาปกรรมที่ทำไว้ไม่ดีสามทุกข์เนื่องจากมีขันธ์ห้า แหม ท่านทั้งหลาย เพราะพระพุทธเจ้า รู้ความเป็นจริงอย่างนี้ จึงได้เทศนาสอนให้รู้จักทุกข์ซะสามกองนะ ทุกกองที่หนึ่งนะ เนื่องจากกิเลสเผารนจิตใจศึกษาซะให้ดี จะได้รู้ที่มาของความทุกข์ของชีวิตตนเอง ทุกข์เนื่องจากผลบาปผลกรรมทำไว้ไม่ดีชาติไหนก็ไม่รู้ นะจะได้เข้าใจว่าความทุกข์ที่เราได้นี่ จะได้ไม่ต้องไปโทษน้ำ เอาทุกวันนี้โทษน้ำใช่ไหม โทษไฟโทษแผ่นดิน เออไม่รู้จะโทษใครธรรมชาติลงโทษ มีไหมฮะธรรมชาติลงโทษใคร ธรรมชาติมันก็บอกกูไม่รู้มึงมาโทษกูทำไมใช่ไหม เอาธรรมชาติมีชีวิตไหมฮะ ไม่มีแต่เราอ่ะจะให้ธรรมชาติมีชีวิต ใช่ไหมต้นไม้ก็มีชีวิตเอาโทษต้นไม้ ไม่ใช่เลยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไว้ตรงไหนต้นไม้มีชีวิตนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้เข้าใจนะ ธรรมชาติไม่มีหรอกครับ ที่จะลงโทษใครได้ มีแต่ผลของบาป มีแต่ผลของกรรมที่ลงโทษ แต่เราไม่ยอมเรียนไม่ยอมศึกษาไม่ยอมเทศนาไม่ยอมสั่งสอน ยกให้เป็นธรรมชาติมัน เออเพราะยกให้เป็นธรรมชาติและเป็นไงรู้ไหมฮะธรรมชาติมันไม่เถียง มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ก็เลยเงียบไม่มีเสียงสะท้อนมาถ้าเกิดธรรมชาติมันเถียงได้เปล่ากรรมของมึงเองอ่ะมึงทำของมึงไว้ อ่าใช่ไหม เออดีนะธรรมชาติมันไม่เถียง มันนิ่งใช่ไหม เออ นั่นแหละครับ เราอย่าไปโทษธรรมชาติครับ นะ สึนามิญี่ปุ่นตายเท่าไหร่ สึนามิในไทยไทยตายเท่าไหร่ สึนามิมันก็เป็นชื่อของคนที่ค้นพบ มันไม่ชื่อธรรมชาติ เพราะนั้นเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ เรามักจะไปติดที่เปลือก ไม่ได้เข้าถึงตัวธรรมชาติ นะ ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าครับชาตินี่แปลว่าเกิด การเกิดขึ้นตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละคือธรรมชาติ ชาตินี่แปลว่าเกิด ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าครับการเกิดขึ้นของเหตุและผลตามคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกว่าธรรมชาติแต่มีใครสอนอย่างนี้บ้างไหม โทษในธรรมชาติธรรมชาติและไม่แปลธรรมชาติคืออะไร แปลดูสิครับธรรมะเนี่ย คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ชาตินี่แปลว่าเกิด การเกิดขึ้นเป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นแหละครับคือธรรมชาติ นั่นแหละครับคือธรรมชาติ ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าชาตินี่แปลว่าเกิดการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละคือธรรมชาติ ฉะนั้นอย่าทิ้งคำสอนของพระพุทธเจ้าซะเลยครับ ไหนๆจะเชื่อธรรมชาติก็เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละถูกต้อง ถ้าไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ธรรมชาติธรรมชาติลงโทษ หารู้ไหม ว่าความเป็นไปของชีวิตเนี่ย ไม่มีใครลงโทษหรอกครับ ตนเองลงโทษตนเอง ตนเองก่อกรรมไว้อย่างไร ก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้น นี่ครับ ก้อนหินก้อนเดียว นะฮะมันไม่ทำให้เป็นดินทรุดหรอกครับ แต่ถ้าก้อนหินหลายก้อนมารวมกันเนี่ยแผ่นดินก็ทรุดได้นะครับ นะ หรือใครไม่เชื่อ ลองเอาก้อนหินมากอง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 ไว้สิครับทรุดไหมครับตรงนี้ ทรุดครับมันแบกไม่ไหวแล้วครับ กรรมของคนนะทำมาแต่ละคนละคนละคนนะกรรมชนิดเดียวกันประเภทเดียวกันอย่างเดียวกันเคยทำร่วมกันมาบ้างไม่เคยทำร่วมกันมาบ้างแต่มันมาอยู่ที่เดียวกันนะ มันมาอยู่ที่เดียวกันนะแผ่นดินก็รองรับไม่ไหวแผ่นน้ำก็รองรับไม่ไหวการสั่นสะเทือนของแผ่นดินของแผ่นน้ำมันก็เกิดขึ้น ความวิบัติมันก็เกิดขึ้น อันนี้มาจากอะไรฮะ กรรมที่ทำไว้ไม่ดี กรรมที่ทำไว้ไม่ดี ผลของกรรมที่ทำไว้ไม่ดีมันอยู่มาอยู่รวมจุดเดียวกัน ถ้า ทำกรรมไว้ที่ไหนที่ไหนก็ต้องพอใจต้องไปอยู่ตรงนั้นด้วยกันนะ พอใจต้องไปอยู่ที่นั้นตรงกันนะพอใจอยู่กันที่ตรงนั้นมากขึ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 ้นแน่นอนครับแผ่นดินก็รองรับไม่ไหว ขนาดเทวทัตคนเดียวนะ เออเทวทัตคนเดียวนะ ทำบาปถึงขั้นอนันตริยกรรมครบนะทั้งห้าเลยนะ เออขอไปไม่ได้ครบทั้งห้านะ เออทำร้ายพระพุทธเจ้าให้โลหิตห่อแยกสงฆ์ให้แตกกันนะครับ แค่สองข้อนี้ก็แผ่นดินก็ไม่สามารถจะรองรับได้แล้ว นะฮะ เท้าแตะแผ่นดินปุ๊บแผ่นดินก็แยก แบกไม่ไหวแล้วคนทำความชั่วระดับนี้ แผ่นดินยังทรุด <laughs> ทรุดเลยนะครับ เอออย่าว่าแต่แผ่นดินไหวเลยแผ่นดินทรุดนะให้เราได้เข้าใจ ฉะนั้นความทุกข์เนื่องจากผลของบาป ขอให้เราได้มองเห็นไว้นะครับความทุกข์เนื่องจากขันธ์ห้า อ่ะ มีขันธ์ห้า ถ้าเราไม่รู้จักขันธ์ห้า ก็แน่นอนครับ จะไม่รู้เลย ว่าทุกข์ที่เราได้เนี่ยใครเป็นผู้ที่หยิบยื่นให้ แต่ถ้าเราศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าซะเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าซะเราก็รู้ทันที ขันธ์คือกองแห่งทุกข์ ฉะนั้นมีขันธ์จึงมีทุกข์ กองแห่งทุกข์มีห้า จึงเรียกว่าขันธ์ห้า ไม่เกินกว่าห้านะฮะกองแห่งทุกข์นะขอให้เราได้เข้าใจไว้นะครับ กองแห่งทุกข์เนี่ยมีไม่เกินห้า มีอยู่แค่ห้า นะครับ ย่อห้าแล้วเหลือสอง รูปกับนาม ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายนี่มีอะไรอยู่นะประชุมกันอยู่ มีขันธ์ห้าประชุมกันอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสใช่ไหม เชื่อพระพุทธเจ้าไหมล่ะ ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องไปรับขันธ์อีก เพราะมีอยู่แล้วห้าขันธ์ มีห้าขันธ์ก็คือมีทุกข์อยู่ห้ากองใช่ไหม ขันธ์เนี่ยแปลว่ากองแห่งทุกข์ อ่าแต่ตำรา เขาบอกว่าขันธ์เนี่ยแปล แปลว่ากอง รูปขันธ์ก็แปลว่ากองแห่งรูป เออเวทนาคือกองแห่งเวทนา สัญญาคือกองแห่งสัญญา สังขารก็คือกองแห่งสังขารวิญญาณคือกองแห่งวิญญาณ ห้ากอง จึงไม่ได้รู้จักขันธ์ห้ามาจนทุกวันนี้ เอาก็ตำราเขาแปลว่ากองอะทุกอะ ทุกเนี่ยแปลว่ากองใช่ไหม ขันธ์ห้าก็แปลว่า <laughs> ขันธ์เนี่ยมีอยู่ห้ากอง กองแห่งรูปกองแห่งเวทนากองแห่งสัญญากองแห่งสังขารกองแห่งวิญญาณแปลเพิ่มอีกนิดเดียวนะกองแห่งทุกข์มีห้าก็จบแล้ว แต่มันเป็นขี้ผง ขี้ผงเส้นผมบางภูเขา ใช่ปะไม่ใช่ภูเขาบางเส้นผม แปลอีกนิดหนึ่งทีครับ ไม่ใช่กองเฉยๆกองแห่งทุกข์มีห้า มีรูปก็คือมีกองแห่งทุกข์ที่เป็นรูป มีเวทนาคือมีกองแห่งทุกข์ที่เป็นเวทนามีสัญญาคือกองแห่งทุกข์ที่เป็นสัญญามีสังขารคือกองแห่งทุกข์ที่เป็นสังขารมีวิญญาณคือกองแห่งทุกข์ที่เป็นวิญญาณแค่นี้แหละครับ ย่อขันธ์ห้าแล้วเหลือสองคือกองแห่งทุกข์ที่เป็นรูป กองแห่งทุกข์ที่เป็นนามมีรูปมีนามจึงเท่ากับมีทุกข์ ตราบใดที่ยังมีรูปมีนามก็ยังมีทุกข์อยู่ทำใจไว้เงี้ย พอทำใจได้อย่างนี้ได้อ้าวนั่งนานมันเป็นทุกข์ก็เลยอ๋อเนี่ย รูปนั่งมันเป็นทุกข์แล้ว เออพอนอนนาน เออรูปนอนมันเป็นทุกข์รูปที่อยู่ในท่านอนน่ะเป็นทุกข์ รูปที่อยู่ในท่านั่งก็เป็นทุกข์รูปที่อยู่ท่ายืนก็เป็นทุกข์รูปที่อยู่ท่าเดินก็เป็นทุกข์ท่าไหนก็ทุกข์ทั้งนั้นนะ เพราะมันเป็นท่าของใคร เพราะมันเป็นท่าของขันธ์ห้า ถ้าเข้าใจอย่างนี้ เราจะต้องเถียงกันไหม ว่ารูปนอนรูปยืนรูปเดินไม่มีในรูปยี่สิบแปด ผมฟังจังเลยนะพุทโธน่าสงสารนะ พูดจัง นะ เออว่ารูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดินไม่มีรูปยี่สิบแปด แต่หารู้ไหมว่ารูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดินมันมีอยู่ในจิตตชรูป ไม่ได้อยู่ที่รูปยี่สิบแปด อ่าจำไว้นะหาให้เจอเนี่ย อ่าอยู่ที่จิตตชรูปครับไม่ได้อยู่ที่รูปยี่สิบแปด จิตตชรูปแปลว่ารูปที่เกิดจากจิต จิตต้องการนั่งรูปก็นั่ง จิตต้องการนอนรูปก็นอนจิตต้องการยืนรูปก็ยืนจิตต้องการเดินรูปก็เดิน ถ้าไม่มีจิตรูปมันนั่งนอนยืนเดินได้ไหม เพราะฉะนั้น การที่ปฏิเสธว่ารูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดินไม่มีอะเรียนอีกสักนิดนึงไม่ได้เหรอ ฮะ เรียนให้จบรูปยี่สิบแปดแล้วไปเรียนเรื่องรูปสมุฏฐานที่จะได้รู้ว่านั่งนอนยืนเดินเนี่ยมันเกิดจากจิต และเราก็จะได้ช่วยกันเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแค่รูปยี่สิบแปด พระพุทธเจ้าสอนรูปที่เกิดจากสมุฏฐานต่างๆด้วย เพราะความเป็นรูปยี่สิบแปดมันมีสมุฏฐานให้เกิด จิตก็ทำให้เกิดรูปได้อุตุก็ทำให้เกิดรูปได้ อาอาหารก็ทำให้เกิดรูปได้กรรมก็ทำให้เกิดรูปได้กรรมจิตอุตุอาหารเนี่ยเป็นสมุฏฐานของรูปยี่สิบแปด นั่นอย่าเรียนแค่รูปยี่สิบแปดต้องเรียนสมุฏฐานของรูปยี่สิบแปดจะได้รู้ว่านั่งนี่เพราะจิตอะไร ทำให้นั่ง นอนนี่เพราะจิตอะไรทำให้นอน ยืนนี่เพราะจิตอะไรทำให้ยืนเดินเนี่ยเพราะจิตอะไรทำให้เดิน เพราะนั่งโดยมหากุศลก็ได้ นั่งโดยโทสะก็ได้นั่งด้วยโลภะก็ได้เคยเห็นคนนั่งด้วยโทสะไหมล่ะ อ่ะ แหม มันนิ่มที่แม่คนนั่งด้วยโทสะ <laughs> เก้าอี้เก้าเอยนี่มันเป๋ไปเลยนะรับไม่ไหวเนี่ยมันนั่งพรวดเลย ใช่ไหมนะ เออ เห็นคนนั่งด้วยโลภะไปแล้ว เห็นคนเดินด้วยโลภะไหม มันกลัวเจ้าของจะตื่นนะมันย่องสนิทเลยใช่นะ เดินด้วยโลภะนะมันจะขโมยของเขานี่ <laughs> เรียนนะครับนะอีกหน่อยก็ถึงแล้วนะ ให้เข้าใจซะ กองแห่งทุกข์เนี่ยมีห้า นะให้เราได้ให้รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ อ้าวผมพูดให้เราได้ เอาของเก่าที่เรียนมาแล้วเนี่ย นะ มาปัดฝุ่นไว้บ้างนะฮะเพราะเรียนแล้วเนี่ยเรียนลุดหน้าไปลุดหน้าลุดป้าไปไอ้ของเก่าเนี่ย นิ่งสนิทเลยนะฮะ ไม่ใช่นิ่งเปล่านะฮะขี้ฝุ่นก็เกาะลงเกาะลงเกาะมาเหลียวมาดูอีกทีเฮ้ยมันหายไปไหนหมดที่ไหนได้ฝุ่นมันเกาะเต็มไปหมดเลย อาที่พูดมาแล้วทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เราได้เข้าใจนะครับว่า ชีวิตเรา กับธัมมะ ชีวิตเรากับธัมมะคือชีวิตเรากับอะไรครับ เอาเงียบเลย ฟังเพลินนะฮะ ชีวิตเรากับธัมมะคือชีวิตเรากับอะไรครับ เออชีวิตเรากับคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ควรขาดจากกัน ชีวิตเรากับคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ควรขาดจากกัน แหมพูดเงียคิดถึงจดหมายส่งมาเมื่อวันวานนี้ โอ้ไล่มนเล่นผมยาวเลยนะ เรื่องจากธัมมะคือธรรมชาติมาแล้ว มาแล้ว ผมอ่านปุ๊บก็เพื่อไม่ให้มันลุกลามไปถึงคนอื่นฉีกลงตะกร้า เพราะจดหมายทุกฉบับถ้าไม่ลง address คือที่อยู่มาผมจะไม่ตอบให้ ไม่ว่าจะชมหรือว่าจะติหรือจะว่า อันเป็นจดหมายของเปรตของอสุรกายเนี่ยมันมีที่อยู่ไม่แน่นอน <laughs> เอ้าเปรตมีทะเบียนบ้านไหมครับ ไม่มีหรอก <laughs> อสุรกายก็ไม่มีทะเบียนบ้าน <laughs> ผมถือว่าเป็นจดหมายของพวกเปรตอสุรกายนี่สนใจ ฉีกทิ้งมันไปเลย นี่ฮะ จากของลูกหลานสมญานามธัมมะคือธรรมชาติมาแล้วเป็นชุดเลยตอนนี้นะ แต่ไม่ยอมเขียนที่อยู่มาให้นะ และคิดว่าผมจะเผลออ่านออกอากาศก็มั่ง ผมไม่อ่านหรอกครับ จดหมายฉบับใดทำให้ผู้ฟังเกิดโทสะผมก็ไม่อ่าน ทำให้ผู้ฟังรู้ผิดเข้าใจผิดผมก็ไม่อ่าน นะฮะผมอ่านแล้วก็ อ่ะลงตะกร้าไปเลย แต่ให้เราได้เข้าใจนะครับ การเรียนธรรมะของเราการบรรยายธรรมะของเรานั้นเราเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการ ตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบศรัทธาของคุณบางอ่อนโพธิศรีปัทมากุล ศรัทธาของคุณพัฒนันพ้นภัยและศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะครับและเวลาของการฟังธัมมะคืนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุภาพอัมพรรัตน์ศรัทธาของคุณนิตยดาเวชยานนท์รับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่ท่านที่รับเป็นเจ้าภาพในคืนนี้และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร
สวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงายเหตุและผลทั้งหลายอยู่ในใจกายทุกคน คิดไม่ออก